ตอนนี้ต่อมอเตอร์ไซค์มาที่ บี ที เอส นะครับ ขึ้นสถานีอโศก เดี๋ยวเราจะไปกันที่สยามสแควร์ ไปที่อาริสาขาสยามครับ เพื่อไปเอาเสื้อนิวคาสเซิลตัวใหม่ครับ ขึ้นมาปรากฏ รถเพิ่งออกไปครับ ยอมรับเลยว่าไม่ได้ขึ้น บี ที เอส มานานมากนะครับ ปกติเวลารีบๆก็จะแว้นอย่างเดียว แต่ว่าวันนี้เนี่ยมันร้อนเกินจะแว้นนะ นี่ฮะบังเอิญเจอแฟนรายการของ The Standard บน บี ที เอส นะครับ ติดตามด้วยนะครับ
แน่นอนครับแน่นอนครับ ติดตามพี่ OFFCHAINON ด้วยครับ
ถึงแล้วครับสถานี บี ที เอส สยามครับ แล้วก็ไปกันที่อาริซึ่งอยู่สยามสแควร์ซอย หก ครับ มาดูกันครับว่าเสื้อนิวคาสเซิลฤดูกาลใหม่ภายใต้แบรนด์ Adidas เป็นยังไงครับ นี่คือการกลับมาใช้แบรนด์ Adidas อีกครั้งในรอบ สิบสี่ ปีนะครับ และจะเห็นว่าลายของเราเนี่ยล้อไปกับโลโก้ของ Adidas ด้วยนะครับ มันใหญ่ขึ้นกว่าปีที่แล้วนะครับ ของจริงสวยมากครับ ใครสนใจรีบไปจัดกันได้เลยที่อาริทุกสาขาครับ